มาเช็คได้เนอะโอเคถูกต้อง215
ทุนนะครับหัวหน้าส่วนราชการ ท่านจนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นความสำคัญก็คือว่า ได้เห็นความสำคัญในเรื่องของการศึกษานะครับท่านก็ สนับสนุนทุนมา ที่สำคัญที่เป็นทุนใหญ่และต่อเนื่องก็คือทุนมูลนิธิโตโยต้า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราได้รับความร่วมมือจาก เท่าไหร่ เกรด 5 เกรด 3โอ้โหนี่ก็ถือว่าเก่งนะตั้งใจเรียนให้ได้4นะลูกนะ หลายจังหวัดนะครับ ยกเว้นแพร่กับน่านเท่านั้นเดินทางมาก็อาจจะเหนื่อยนะครับ ก็ขอต้อนรับคณะกรรมการมูลนิธินะครับที่อีสนะครับแล้วก็ ขอต้อนรับผู้ปกครองน้องๆทุกคนนะครับที่มาลำปาง ทราบว่าหลังจากกราบขอบคุณครับ
กล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอปฏิญาณตนว่า ของมูลนิธิ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด คำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ ขยันหมั่นเพียร ตั้งใจศึกษานี้
ได้ตามนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอให้มูลนิธิ
ขอให้มูลนิธิ
พิจารณาตัดสิน ในการรับทุนการศึกษา
เรียนเชิญครับ ลำดับที่3นะครับกลุ่มทุนจากมูลนิธิโตโยต้านะครับ มอบทุนการศึกษานะจำนวน8ทุนการศึกษานะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ตั้งใจเรียนนะคะชั้นอะไรแล้วนี่ ตั้งใจเรียนนะครับ
ลำดับต่อไปนะครับ
นี่แหละเอกณรงค์ ตั้งใจเรียนนะเอกณรงค์
แก้วนะครับประธานบริหารมูลนิธิหมอเสมพริ้งพวงแก้วนะครับสินคีรีนะครับตัวแทนจากมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยนะครับ
ได้เรียนได้เท่าไหร่คะ โอ้ 3.5 เป็นหมอให้ได้นะเนี่ย
ให้แก่มอบทุนการศึกษาจำนวน 11 ทุนการศึกษานะครับ
เดี๋ยวเนี่ย 3.5 เลยนะเนี่ยโอ้โห
ขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการดารุณีนะครับ บุญผล รัศภากรครับจากต่อไปนะครับเป็นกลุ่มทุนการศึกษาจากคุณปิยะกิตตารามนะครับ คุณดวงพรสุปนันท์ครับพยาบาลอาชีพชำนาญการแพทย์หญิงประไทยสุเทวีบุรีนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญที่ผู้กบาลนะครับจำนวน 18 ทุนการศึกษาขอกราบนมัสการ ท่านท้าวมหาพรหมนะครับจำนวน5ทุนการศึกษานะครับ ขอ